สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน <laughs> เปิดมาก็เห็นหม้อใหญ่พี่น้องเอ้ย สิแกงหม้อนะ แกงหน่อไม้ เบอร์ 32 พู้น อันนี้ต้มลวกเป็ด มีแต่เผือกบ่นี่นะ มีแต่เผือกแต่ว่าบ่นี่ หลายอีหลี ลมแฮงแท้ๆ พี่น้องเอ้ย พู้น ป๊าด ลมเห็ดลมลาง เมื่อวานนี้ลมนั่น อันนะ รถชนเขาเจ้าตาย สว่าตายคาที่แล้วแหละ เมื่อวาน ไปฮอดบ่ฮอดโฮงหมอซ้ำ โอ้ ลมกะเลาะกะเดี้ย ลมสองมื้อสามมื้อเลยนี่ ถ้าใครแน่แต่เกี่ยวข้าวแล้ว ใครแน่แต่เกี่ยวข้าวแล้วนี่นะ เฮาอันนี้เฮาบ่ได้อยู่เฮือนเฮาเด้ อยู่เฮือนแม่องุ่น เฮือนน้าบ่าว อันนี้บักหุ่งนะ คือบ่ไปเอา ไปเอาอยู่เฮือนมาเพิ่ม
แกงหน่อไม้ นี่ เบิ่งแน่นี่ ลาบเป็ด นี่ เบิ่งแน่เด็กเจ้าแขกทอดไข่
ทอดเองบ่นั่นนะ
เออ สิทอดเองเพิ่น ถ้าผู้อื่นทอดน่ะก็บ่กิน มันบ่แซ่บ
โอ้ย
ทอดเองสิถอกลงซื่อๆ ดอกทอดน่ะ อย่าเฮ็ดลูก เอาขึ้น
โทษ
ที่ว่างจากที่เขาเจอชื่อน้ำมาหา
ป้า เบิ่งแม่สิเอาลง
อย่าบังดูหน่อย เออ ทอดไข่เองไม่ได้ ผู้อื่นทอดให้บ่แซ่บบ่
สบายดีนะแม่ บ่กินกับผู้อื่นทอดให้ อย่าทอดเองเขา
ใหญ่เป็นสาว
บ่กินไข่
ใหญ่เป็นสาวเลย
อย่าพอ
นางก็บ่สบาย มันบ่แม่นดอก มันอากาศ
เครื่องกระปุ้นกระปาดแล้ว แล้ว
เออ
ถ้าจะไปเอาบ่
เออ
ให้เขาเจ้ามาส่งน้องเขียนนี่ก็บ่ได้บ่
เนี่ย ชุบดอกไปบ่นางซื้ออัน
กินข้าวแล้ว
ซื้ออันนั้นได
เออ
คันเลยบ่มาจากเช้าเนาะ อันเรื่องกะทิกะยังนั่น
กะทิซื้อมาแล้วเด้
เออ
เจียวปากช่องบ่
เอานะแม่
กูอยากออกสวนเลยนี่ เอาไปหาแบ่บ่าย 2 โมงกูก็เข้ามา
โอ้ย นางไป
ไปกับเพิ่นตอนแลงอีกดิ
นางตอน
เลย มื้อแลงเลย
โหด คือว่าจองแล้วมาให้ ว้าย ทอดไข่
เอามานะแม่จาน
<laughs> จักปีละองุ่นน่ะ 3 ปี องุ่นได้ 3 ปี องุ่นกะสิมีน้องแล้วได๋
น้องก็บ่เอา น้องผู้ชายน่ะก็บ่มัก น้องผู้หญิง
องุ่นมีน้องแล้วได๋
กำลัง
เด้ หม้อพดแล้ว โอ้ย โอ้ย หม้อพดแล้วพ่อองุ่นนะ มันสิปูม ทางนี้ห่อข้าวต้ม
หมู่ห้องก็ยิ่งมาจื้อใส่แบบ
ไผ พากันห่อข้าวต้ม ซ่อยกันห่อข้าวต้ม ให้ได้ลมแท้ๆ ลมพัดวิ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 ดอยู่
สวัสดีพี่น้อง ห่อข้าวต้ม สวัสดีพี่น้อง ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มอย่างเดียว
มีแต่
ไม้ชันอยู่นั่น กูไปเอามาจักให้ตอกกระบอก
เจ๊หกค่าข้าวต้ม
เออ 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 ไม้สั้นนะ ลาวมาหาจักห่อข้าวต้มลาวว่า
โอ้ย ตอนเดียวเลยนั่งอยู่ในหั้น
พากันห่อข้าวต้มพี่น้อง ห่อข้าวต้มอันมื้ออื่น มื้ออื่นนี่เนาะ มื้ออื่นเฮา มื้ออื่นผูกแขน เออ องุ่นทอดไข่ เฮือนน้องอำมีงานผูกแขน ผูกแขนน้องอำ ถือว่ากินดองนั่นแหละ
สองโคม โอ้ย สมไผสมมันนั่นแหละ
เพราะว่านางก็หากะสิได้อยู่บ้านคือว่าหั่นแหละเนาะ น้องอำก็หากะอยู่บ้านปีนี้ แต่ละปีก็มีแต่ไปเฮียนไปสอนอยู่เมืองวิละวิเลอะพุ้น บ่ได้สู่อยู่บ้าน
โอ้ ป้าออนละห่อมัดสามอันหัวเดียว
มัดสองก็ได้ พากันห่อข้าวต้มข้าวตอก
นี่ห่อข้าวต้มงาม
เอ้ย งาม เออ แม่นความลาวหั่นน่ะนะ พอดีเอาหลอด งามได๋ แน่นเอ้ย เบิ่งแหน่ตัวอย่างนะ ว่า
ตายไปเลยนะ นางงามเอ้ยนี่ โอ้ย เป็นกันแน่ หลอดเลย ไอ้แป้แรกคนนั้น เสียงกระบาดนะ ก้มมาหลอดตัวงามมัน
โอ้ นั่น
แป้แรกนะ บ่มันงามนั่นก้มมาแหละนะ
นั่น เออ เอา ทั้งแปทั้งกลม มีเฒ่าแม่ยาย เฒ่าแม่ใหญ่บ่าวดุย แม่ออน แม่บ่าวลุง กันยายหก อ้า จ้ะ
อยากเอาบ่จัก
อยากเอาบ่จัก เขาน้อยก็โสดคือกัน
สาวโสด
เอาตัดไม้ มันอยากทับ เอาผู้เมียกะ มุ่นแล้วบ่จัก มันทับจักมุ่นแล้วบ่ แทนที่สิถามผัวว่าเป็นจั่งใด ลาวไม้ทับบ่ มันละห่วงจักพุ้นว่าซั่น
เออ
ห่วย เรื่องทับ
โอ้ย จักก็เพื่อสิซื้อได้เฮาว่า
เรื่องที่ถามผัวเป็นจั่งใดไม้ทับบ่ มันพลาดบ่ มุ่นบ่จัก จักมุ่นบ่
กงงิ้วนั่น ทุกคนได้มัน อันน่ะ
สายไฟบ่
เออ ของอันเด้ในอันทางลงหั่นเด้ กงงิ้วตายอะ
เอ๊ะ มันห่วงจักอยู่แล้ว
ข้าวบ่พอได้หาเนาะ <laughs> ฮะ คันสิใส่หลายผัดย่านมันเหลือเนาะ
โอ้ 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 บ่แม่นมันเหี่ยนี่
มันหยัง
ห่วงแหละนี่ ลูกบักฮาก็บ่เท่านั้นแหละ นอน นอน มาเฮ็ดหยังเถอะคุณยายกะ ยุงกินแต่เว็บเว็บ มึงตีตี เมือบ้านนะลืมเลยได้ มาหาข่อยมื้อละห้า
เอ้า
เอิ้นใส่ละกา มึงเฮ็ดหยัง มึงอย่าเว้า
แม่ยังเอาไว้
เต้นน้อยๆ บ่ได้ถืกตีน
บ่ห่วง
เอาเอิ้นนี่ถืกตีนสิลูก
เดี๋ยวไปเอาถ้วยมาไป
เออ เพิ่นอยากได้ผู้เดียว โอ้ย
เอามาพี่ มาพี่ มาพี่ นั่งอยู่จังหวัดแม่เอาถ้วยมา
แบ่งกันลูกหลาน แบ่งกัน มีแต่ห่อข้าวต้มได้มื้อนี้ ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มไว้มื้ออื่นเฮ็ดข้าวต้มตัด พอได้ลมแท้ๆ เนาะ แม่เฒ่าหาเนาะ ลมพิลึก จะคิดเงาะได้ลม ลมหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
เราไปส่องหมู่สวนนั่นกว่า แต่ว่างัวเข้าสวนนั่นกว่า
โอ้ย เฮ็ดหัวนะ
เฮ็ดแล้ว ย่านงัวมันกันลอยเข้าแล้วเฮ้ย
งัวติวน่ะ ใครปกตู้ก็ได้เด้อ
ว้าย งัวมีมือเด้อของข่อยนั่น
บ่ มันชี้ไปชี้มา
เออ
มันฉลาดเนาะ
โอ้ย
บ่ได้บ่อนหนึ่งก็ไปบ่อนหนึ่ง
ได้แล้ว มีแต่งัวแม่เฒ่าหาตะกี้นะ
เออ
ตัวเองผู้ยามหู
ตายก็ไปเอาลูกไปโลด
เออ หยิบ
ไปดอกมันไปมันก็สิเหยียบซื่อๆ ดอกมัน
มีโทรศัพท์แม่อยู่
มันบ่กินดอก
จักร้อยจัก
ลาแล้วเด้อพี่น้อง มื้ออื่นงานดองน้องอำเด้อพี่น้องเด้อ งานแต่งนาง